เที่ยงคืนกลางทุ่งนา มันเงียบจนน่ากลัว ลมพัดเบาๆ ข้าวในนาก็ไหวเอนตาม ฉันเดินกลับบ้านทางลัดประจำ ระหว่างทางก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่ไกลๆ เหมือนคนยืนอยู่กลางทุ่ง ใครวะมาทำอะไรดึกดื่น ฉันพึมพำกับตัวเอง พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ถึงได้รู้ว่าไม่ใช่คน แต่เป็นหุ่นไล่กา ตัวมันสูงกว่าปกติ แถมหน้าตามันเหมือนกำลังยิ้มให้ฉัน ฉันเริ่มใจไม่ดี อยากจะวิ่งหนี แต่ขามันไม่ขยับ จู่ๆ หุ่นไล่กาก็เริ่มขยับตัว มันก้าวขาออกมาจากกลางทุ่ง ตรงมาทางฉัน ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฉันหลับตาปี๋ รอรับความตาย แต่พอลืมตาขึ้นมาอีกที ทุกอย่างก็หายไป เหลือแค่ทุ่งนาที่เงียบสงัดกับลมที่พัดเบาๆ ฉันรีบวิ่งกลับบ้านแทบไม่คิดชีวิต ตั้งแต่วันนั้นฉันก็ไม่กล้าเดินผ่านทุ่งนาตอนกลางคืนอีกเลย ใครจะไปรู้ว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ แค่ภาพหลอนหรืออะไรที่มากกว่านั้น